น้องคณิษฐาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ได้ยินไหมคะ คือพอดีว่า
ได้ยินจ้าพูดเลย
คือพอดีว่าเอ่อ เอ่อหนูจะไปสอบตรงนิติศาสตร์ใช่ไหมคะที่มธ แต่ว่าเอ่อหนูต้องสอบเก้าสามัญก่อนวันที่จะไปสอบตรงค่ะประมาณเก้าวันเองค่ะหนูกลัวว่าถ้าหนูไปแล้วแบบเขาอาจจะให้กักตัวหรือเปล่าคะแบบเลยจะไม่ไปสอบไม่ได้อะค่ะ
จ้า เออตรงนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับต้องดูอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะยังบอกไม่ได้เลยคือตอนเนี้ยจะพยายามบอกมหาวิทยาลัยแล้วว่าอย่าจัดสอบเองเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาการกักตัวอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งถ้าน้องอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาบอกให้มาสอบกรุงเทพอ่ะมันก็จะมีปัญหา
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
นะจ๊ะ เดี๋ยวจะทางมหาวิทยาลัยเพิ่มเติมให้นะครับเรื่องพวกนี้
ค่ะค่ะขอบคุณ
ครับผม